การแก้ไขความยากจนนะต้องมีทิศทางนะคะโจทย์ที่อาจารย์และนักวิชาการควรจะนำไปวิจัยนั้นก็ควรจะสอดคล้องกับทิศทางการแก้ไขปัญหาความยากจนนั่นเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะนั่นกำลังเป็นเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะเป็นโอกาสที่ มหาวิทยาลัยกับประชาชนจะเชื่อมโยงเข้าด้วยกันนะคะเรากำลังจะรับโจทย์มาจากประชาชนอย่างแท้จริงเพื่อที่จะมาใช้กระบวนการวิธีการที่เราไปร่ำเรียนมามากมายมาตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะแต่ว่าการรัฐประหารก็มาทำให้การพัฒนา ประชาธิปไตยนะคะมันสะดุดหยุดลงนะคะแล้วจากนั้นมาวันนี้ โจทย์วิจัยนะคะในมหาวิทยาลัย ใครกำหนดนะพี่น้องประชาชนได้ร่วมกำหนดบ้างหรือเปล่าคะ ปัญหาของพี่น้องประชาชนนะถูกนำไปศึกษาค้นคว้าอย่างทั่วถึงด้วยระบบด้วยวิธีการหรือเปล่านะคะนะคะนะคะพี่น้องประชาชนตอบได้นะคะดิฉันมีหน้าที่ที่จะไปทำงานให้นะคะไปทำงานศึกษาค้นคว้าวิจัยและนำมาเผยแพร่ต่อไป นะคะปัจจุบันนี้เรามีแต่ ความรู้ที่ฉาบฉวยนะคะความรู้ที่ยังไม่ลึกซึ้งเพียงพอ แต่เราทุ่มเทงบประมาณมากมายให้กับการวิจัยนะคะที่ไม่รู้ว่าผลของมันไปสู่ที่ไหนนะคะไม่ได้กลับมาตอบโจทย์ที่สำคัญของประเทศชาติเลยนะคะ ก็อยากจะยกตัวอย่างกันละกันนะคะว่าบรรยากาศวิชาการแบบบรรยากาศประชาธิปไตยแบบไหนในต่างประเทศที่เราพึงมุ่งหวังนะคะเพราะว่าคนเสื้อแดงผู้นักสู้เพื่อประชาธิปไตยมองไปข้างหน้า นะเราไม่เหมือนบางคนนะคะที่มองไปข้างหน้าเหมือนกันแต่หันหลังให้กับปัจจุบันและอนาคตนะคะ เขาก็เลยเดินเหมือนกันค่ะ ยิ่งเดินนะคะเขาบอกเดินมาถูกทางแล้วถูกทางค่ะถูกทางแน่ค่ะย้อนสู่อดีตนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเราเดินไปข้างหน้านะคะ ข้างหน้าของเรานั้นนะคะมหาวิทยาลัยในต่างประเทศที่เขามีบรรยากาศประชาธิปไตย ดิฉันไม่อยากให้พวกเรามองไปที่นักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็ ตัดพ้อน้องๆเด็กๆของเรานะคะว่า ไม่ออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะคะ ไม่ใช่แปลกเลยนะคะครั้งนี้เพราะว่าบรรยากาศในมหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นประชาธิปไตย บรรยากาศแบบไหนถึงจะเป็นประชาธิปไตยนะคะในต่างประเทศนั้น ค่าธรรมเนียมกิจการนิสิตนะคะเขาจะตั้งเขาจะจ่ายแยกเลยนะคะเพื่อให้นิสิตนิสิตเนี่ยนะคะ บริหารจัดการงบประมาณเอง นิสิตจะไปตั้งเป็นองค์การนักศึกษาเป็นองค์การนักศึกษาขึ้นมานะคะโดยที่มีตัวแทนจากภาควิชานิสิตจากภาควิชาต่างๆก็จะเป็นตัวแทนมาเป็นสภาเพื่อจะอนุมัติงบประมาณ นะคะเงินกิจการนิสิตนะคะทั้งก้อนนั้นบริหารจัดการนะคะตัดสินใจโดยนิสิตนักศึกษาเองนี่ค่ะคือประชาธิปไตยนะคะเป็นรูปแบบที่เราต้องต้องต้องคาดหวังนะคะว่ามหาวิทยาลัยต้องริเริ่มได้แล้วไม่เช่นนั้นนะคะ อาจารย์นะคะผู้บริหารเป็นผู้ตัดสินใจนะแหมมันช่างเหมือนสังคมภายนอกมหาวิทยาลัยจริงๆนะคนบางกลุ่มบางพวกไปตัดสินใจแทนเราว่าเราต้องการนั่นต้องการนี่นะเดี๋ยวต้องการเครื่องอะไรนะฮะเครื่องกรองน้ำเครื่องนั่นเครื่องนี่ใช่ไหมคะ นะคะมารู้แทนเราไปหมดเลยนะคะบอกว่าสังคมไทยจะเข้มแข็งต้องวิธีการนั้นวิธีการนี้มารู้แทนเราอีกแล้วนะคะมันจะเข้มแข็งได้ยังไงฮะถ้าคุณไม่ฟังเสียงประชาชนถ้าคุณยึดอำนาจแบบนี้นะคะ นะเพราะฉะนั้นองค์การนิสิตนะคะเขามีความเข้มแข็งเพราะเขาเป็นองค์กรที่มีความเป็นประชาธิปไตย นิสิตนักศึกษาทุกคนมีโอกาสมีส่วนเข้าร่วมในสภาอย่างแท้จริง งบประมาณเป็นงบประมาณของเขาเป็นเงินที่เขาลงทุนไปเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ไปทำอะไรก็เป็นการตัดสินใจของเขา ที่สำคัญในมหาวิทยาลัยในต่างประเทศมีหนังสือพิมพ์นะ ปัจจุบันเราพูดกันมากถึงปัญหาของสื่อมวลชน ซึ่งสื่อมวลชนต้องทำงาน นะคะรับกันอย่างดีนะคะกับฝ่ายวิชาการเพราะเราเป็นผู้แสวงหาความรู้ความจริง ซึ่งเราคาดหวังให้สื่อมวลชนนำความรู้ความจริงนั้นไปถ่ายทอดกับพี่น้องประชาชนอีกต่อหนึ่ง แต่ขณะนี้ทั้งสองวงการทั้งสองสถาบันก็มีปัญหา นะคะบางครั้งเรารู้ความจริงแต่ก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ความจริงหลายๆอย่างในสังคมไทยถูกปกปิดเคลือบแคลงนะคะเคลือบด้วยน้ำตาลด้วยคำพูดหวานๆไวยากรณ์เพราะๆ ภาษาอังกฤษนะคะจากคนที่จบจากประเทศอังกฤษอะไรแบบนั้นนะฮะแต่ว่าเนื้อหาสาระไร้ซึ่งความจริงนะเราไม่ต้องการเพียงแค่ภาษาที่ฉาบฉวยนะเราต้องการเนื้อหาสาระที่เป็นจริงนะคะ นั่นแหละค่ะ คำคำนั้นเลยนะคะที่ผู้สื่อข่าวต่างประเทศจะต้องเอาไป ไปใช้เป็นคำยืมในภาษาต่างอังกฤษแล้วล่ะค่ะนะเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยค่ะมันมีเยอะเหลือเกินนะสภาพแบบนั้นนะ ดิฉันคงจะ ลงท้ายตรงนี้กันละกันนะคะว่างานวิชาการที่จริงแล้วดิฉันพูดมานั้นอาจจะเป็นจำกัดอยู่ในแคบๆนะคะในความหมายของผู้ที่ประกอบอาชีพโดยตรงได้รับเงินอุดหนุนจากภาษีราษฎรนะคะไปทำงานค้นคว้าหาความจริงและมาเผยแพร่สู่สังคม นะคะแต่จริงๆแล้วงานวิชาการไม่ควรถูกจำกัดอยู่กับ อาจารย์หรือว่านักวิจัยนักวิจัยในสถาบันการศึกษาของรัฐเท่านั้นนะคะ ประชาชนทุกคนจะต้องร่วมกันหาความจริงและดิฉันเชื่อว่าก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะที่จะต้องหาความจริงเพราะเราต้องอยู่กับความจริงไม่อย่างนั้นเราก็มีชีวิตอยู่รอดไม่ได้ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วนักวิชาการนะก็คำว่านักทำให้มันเป็นอาชีพเท่านั้นเองแต่ว่างานวิชาการนั้นก็อยู่ในสังคม นะคะ นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทุกคนต้องวิเคราะห์และอยู่กับความจริงจึงทำงานวิชาการอยู่เสมอ นะวันนี้ดิฉันอยากพูดถึง นักวิชา ผู้ที่ทำงานวิชาการคนหนึ่งนะคะท่านเป็นผู้หญิงนะท่านเป็นไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยท่านจบการศึกษาถึงระดับปริญญาโทรัฐศาสตร์โดยตรงเลยมีความรู้ความเข้าใจการเมืองการปกครองของไทย ท่านวิเคราะห์สังคมการเมือง วิเคราะห์ต้นตอปัญหาของรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า นะคะท่านเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจอันนั้นสู่สาธารณะที่เวทีสนามหลวง นะคะท่านปราศัยด้วยภาษาที่สื่อสารแล้วเข้าใจได้ดีกว่านักวิชาการอย่างดิฉันจะทำได้ด้วยซ้ำไป นะคะ แต่ว่าการปราศัยการพูดความจริงของท่านนะคะ ได้ถูกภาครัฐฝ่ายรัฐนะคะ ไป ตัดสินนะคะว่าเป็นความผิด การพูดการวิเคราะห์พยายามเข้าถึงความจริงนั้นนะคะเป็นความผิดนะคะคุณดารณีนะคะชาญเชิงศิลปกุลนะคะ คดีของคุณดารณีนะคะตอนนี้ถูกตัดสินถึงสิบแปดปีของการวิเคราะห์ สังคมวิเคราะห์ปัญหาการเมืองวิกฤตการเมืองไทย พยายามเข้าถึงความจริงสื่อสารให้กับประชาชนได้รับทราบเป็นบทบาทหน้าที่หนึ่งของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่สังคมไทยไม่เปิดกว้างไม่ยอมรับฟัง นะคะนี่ก็คือความเห็นหนึ่ง ดิฉันเป็นนักวิชาการก็มีความเห็นหนึ่ง นะคะดิฉันไม่ต้องการสิทธิ์และเสียงมากกว่าพวกท่านหรือใครนะคะขอเพียงแค่หนึ่งเท่าๆกันแค่นี้ก็พอนะคะวันนี้คุณดารณีถูกจำคุกนะถูกพิพากษาจำคุกการตัดสินคดีความของคุณดารณีการพิจารณาคดีเป็นไปโดยลับปกปิดไม่มีใครรับรู้ว่าการวิเคราะห์ ความวิกฤตการเมืองไทยนั้นมีความจริงความเท็จเพียงใดเราไม่มีทางได้รับรู้เพราะเขาปกปิดนะคะ สภาพการแบบนี้ดิฉันถามว่านี่คือสังคมประชาธิปไตยหรือไม่ นะคะ งานวิชาการงานหาความจริงนะคะต้องยอมรับนะคะในความหลากหลายของความจริงที่อาจมีหลายชุดนะคะแต่ในที่สุดแล้วต้องมีการตัดสินใจเลือกชุดของความจริงด้วยเป้าหมายของการพัฒนามนุษยชาตินะคะซึ่งเพราะฉะนั้นดิฉันก็ขอจบนะคะในตรงนี้แต่ว่าขอปิดท้ายนิดหน่อยว่า สำหรับพลังของผู้หญิงนะคะดิฉันก็มองไปที่คุณแม่ของดิฉันเองนะคะ เข้าใจผู้หญิงก็เข้าใจแม่ของเรานะคะแม่ที่ จะอยู่กับครอบครัวนะคะ การที่ผู้หญิงสักคนหนึ่งตัดสินใจมีครอบครัวดิฉันเชื่อว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก และท่านก็จะยืนอยู่กับเรานะคะเพราะฉะนั้นนักผู้หญิงที่ตัดสินใจต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยดิฉันเชื่อว่า อยู่ ต่อสู้นะคะจนเราได้ชัยชนะแน่นอนเพราะฉะนั้นดิฉันก็ขอเตือน ระบอบนะคะที่ยังคงเป็นเผด็จการระบอบที่เราเรียกว่าอำมาตยาธิปไตยใครก็ตามที่ยังค้ำจุนระบอบแบบนี้อยู่นะคะเมื่อเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงลุกขึ้นสู้เราสู้ยาวค่ะค่ะสวัสดีค่ะ